สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพาณิชย์สร้างสรรค์ครับ ผมสุรนันท์เวชชาชีวะเป็นผู้ดำเนินรายการ รายการพาณิชย์สร้างสรรค์เป็นรายการที่สนับสนุนโดยกระทรวงพาณิชย์นะครับ และออกอากาศทาง MCOT 1 หรือ True Vision 98 ซึ่งปัจจุบันถือว่าเป็นช่องของกระทรวงพาณิชย์ด้วยนะครับ เพราะส่วนหนึ่งเอามาทำเรื่องของ Commerce Channel หรือช่องของกระทรวงพาณิชย์ที่กระทรวงพาณิชย์มีความตั้งใจ อยากจะให้ท่านผู้ชมได้รับรู้ข้อมูลข่าวสาร ความเปลี่ยนแปลงในโลก เรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของการพาณิชย์ไทยรวมทั้งเรื่องของผู้ประกอบการต่างๆ สิ่งเหล่านี้กระทรวงพาณิชย์หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชม นำไปตกผลึกเป็นความรู้ที่ใช้ประกอบในชีวิตประจำวันของท่าน และที่สำคัญกว่านั้นเป็นข้อสมมติฐานในการประกอบธุรกิจของท่านด้วย วันนี้ผมอยู่กับท่านหนึ่งครับ อยู่ใน เรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมซึ่งเก่าแก่นะครับ อยู่กับเมืองไทยมานาน แล้วก็เป็นพืชหลักของเมืองไทยด้วยนะครับ ก็คือผมอยู่กับท่านนายกสมาคมแป้งมันสำปะหลังแห่งประเทศไทยคุณปรีชาเต็มพร้อมสวัสดีครับท่านนายกครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมรายการครับสวัสดีผู้ดำเนินรายการ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับ
แป้งมันสำปะหลังจริงๆมันสำปะหลังนี่เป็นพืชหลักของประเทศเลย
ครับก็ติด 1 ใน
ครับ
4ของ ลำดับต้นๆนะครับ
ของโลก
ของประเทศไทยฮะ
ของประเทศไทยทำไมเด็กๆของโลกนี่เราที่หนึ่งใช่ไหม
ถ้าของโลกนี่ที่ 1ครับ เราที่ 1
สมัยเด็กๆผมเรียนหนังสือนี่ไม่เคยมีมันสำปะหลังเลยผมเรียนอะไรนะผมเรียนเด็กๆนี่ข้าวยางพาราป่าไม้
คือมันสำปะหลังเนี่ยมันจะมีมาช่วง50
ครับ
กว่า 60 ปีนี่เองครับส่วนใหญ่แล้วมันมาทาง
ครับครับ
อินโดนีเซียนะฮะ
ฮะฮะ
ทางฮอลแลนด์เนี่ยจะเอามาปลูกที่สุมาตราก็ข้ามมาปลูกมาเล
ครับ อืม ฮะ ครับ
มาเลก็มาปลูกแถวสุไหงโกลก
ครับ
คนไทยเราสมัยก่อนคนชลบุรี
อืม
ก็ไปนำเอาตัวนี้มาปลูกแต่มันเนี่ยมันมีมานานแต่มันไม่ใช่พันธุ์ที่ทำแป้ง
อืม มันไม่ใช่ทางที่ทำ
พันธุ์ที่มารับประทานเนี่ย
อืม
มีมานานแล้ว
มันแตกต่างกันให้มันโปเตโต้กับมันทาปิโอก้าเนี่ย
อ๋อมันแตกต่างกันไม่เหมือนครับฮะมันตาปิโอก้าเนี่ยมันเป็นมันของในภาคพื้น
มันเหมือนกันฮะ ไม่เหมือนกันฮะ
ร้อนฮะโซนร้อน
อ๋อสอนร้อน
ก็ไอ้โปเตโต้เนี่ยมันจะหนาวมันจะเป็นทางยุโรป
อืม อืมอืม
แต่รูปร่างกันไม่เหมือนกันของเขาจะออกกลมๆ
ฮะ ฮะ
เหมือนมะนาวถ้าลูกมะนาว
เวลากินอาหารฝรั่งมันมีเป็นก้อนๆนั่นคือโปเตโต้
โปเตโต้ครับของเราจะออกยาวๆยาวสั้นแล้วแต่การปลูกการใส่ปุ๋ย
ฮะ อืม อืมอืม ผมเข้าไปดูในเว็บไซต์ของท่านนายกท่านของสมาคมนะครับ
ครับ
บอกว่ามันชื่อมันแตกต่างกันด้วยนะ
ม
มีคาสซาวาแล้วเป็นทาปิโอัก้า
นมีชื่อถึง3ชื่อ
อืม
คัสวาตาปิโอกาแล้วก็มันดิฮอต
ครับ อืม
ไอ้ที่3ชื่อนี่มันเหมือนกับประเทศหนึ่งประเทศใดแล้วแต่เขาจะเรียกนะ
อืม ครับ
ถ้าเป็นประเทศไทยเราก็เรียกมันสำปะหลัง
อืมอืม
นะ ประเทศอื่นๆอาจจะเรียกกัสวา
อืม
แล้วก็มันดิฮอตแล้วก็ไอ้3 ตัวนี้จะเรียก3ชื่อ
ครับ อืมท่านนายกครับแล้วทำไมอยู่ดีๆของเราขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกได้
เหตุที่เราเป็นเบอร์ 1เพราะเราเป็นเมืองซึ่งอากาศเหมาะสมในการเพาะปลูกตัวนี้นะฮะ
ครับ ครับ
เราเคยปลูกได้30กว่าล้านตัน
30 กว่าล้านตัน
ครับแต่ปีที่แล้วเนี่ยเราก็เจอ
ฮะ
ทุกขภัยเนี่ยฝนแล้งไป3
ครับ
เดือน
อืม
แล้วก็ยังเจอเพลี้ย
เคลียร์ฮะเคลียร์ด้วยครับ
นะซึ่งมาลงนะเพลี้ยมาลงซึ่งเรากำลัง
ครับ
ไล่จัดการกันอยู่
อืม
แล้วเราก็มาเจอน้ำท่วมอีก
อืม
ซึ่งไม่เคยปรากฏว่าน้ำจะไปท่วมที่ราบสูง
ขนาดนี้ครับฮะ
โคราชครับ แล้วโคราชเนี่ยเป็นดงปลูกมันที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเป็นจังหวัดหนึ่งที่ปลูกได้ถึง5
อืม
ล้านกว่าตัน
โอ้โห
นะแต่ว่าโดนเข้าไปพอสมควร
ครับ ฮะ
4-5 จังหวัดรอบๆนั้นนะ
ฮะ
ก็ เสียหายไปนิดหน่อย
อืม
นะครับพอน้ำแห้งเขาก็รีบขุดมาให้ลงแป้งเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมได้ข่าวเห็นท่านนายกบอกผมมันพืชมหัศจรรย์จริงๆใช่ไหมมันสำปะหลังเนี่ย
มันสำปะหลังมันดีครับ
มันมีประโยชน์มากครับ
มันดีอย่างหนึ่งครับ
อืม
มันมีอยู่หลายพันนะบ้านเราเนี่ย
ครับ ครับ
มันมีที่นิยมก็มีเกษตรศาสตร์
อืม
50 แล้วก็มีห้วยบง60 80แล้วก็มีระยอง
อืม ครับ อืม
3ระยอง
นี่ก็คล้ายๆพันธุ์ข้าวของเราที่มีความแตกต่างกัน
9 ระยอง 11 ครับ ครับอันนี้ก็เราเพาะขึ้นมาครับก่อนนิเซียนะจากโคลัมเบียเนี่ย
ครับ อืม อืม อืม
แต่เดี๋ยวนี้เขามอบ พวกพันธุ์พวกนี้ 800กว่าตัวเนี่ยกว่าตัวอย่างเนี่ยมาให้รักษาไว้ที่ประเทศไทย
อืม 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 อ๋อของเราก็เลยเป็นศูนย์กลาง
มูลนิธิพัฒนามันสำปะหลังเป็นผู้ที่ บำรุงรักษาพันธุ์พวกนี้
ครับ ครับแล้วมันเอาไปทำอะไรได้บ้างครับผมรู้ว่ามันเอาไปทำอาหารสัตว์ที่ผมรู้แล้วก็มาผสมกับของกินของเรา
อ๋ อตอนนี้ท่านต้องเข้าใจครับ
อืม
อาหารเนี่ย ถ้าแป้งนะฮะ
อืม
มันเป็นอาหารโดยตรงเลย
โดยตรงอยู่แล้ว
แม้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยยังผสมเกือบครึ่งหนึ่ง
อืม
อย่างเส้นใหญ่เนี่ยผสมเข้าไปถึง 40-50% นะฮะบางที
อืม
ผสมแล้วมันจะเหนียวขึ้นเส้นมันจะนุ่มขึ้นอะไรขึ้นอย่างเงี้ย
ครับ ฮะ ฮะ ฮะ
แล้วขนมหลายๆตัวเนี่ยก็ใช้มันสำปะหลังเนี่ยฮะมาทำ
มันสำปะหลังทั้งนั้น แป้งมัน
แล้วก็ไอ้ผงชูรสเนี่ย
อืม
SM เนี่ย
ครับ
ไอ้ผงชูรสที่อย่างแบบ ใช้ในท้องตลาดหลายๆยี่ห้อเนี่ยก็มาจากแป้งมัน
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ครูโครสพุโตส
อืม
นะฮะแล้วก็พวก
อ๋อนี่สารอาหารทั้งนั้นเลยที่มาจากแป้งมันตัวนี้
แป้งมันครับแล้วก็ยังมาทำพวก
ครับ
กระดาษ มาเคลือบกระดาษเคลือบเสื้อผ้าเส้นได้ที่จะทอผ้าเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ใช้ได้หมดนะ
ก็แป้งมัน
มาจากแป้งมันแล้วก็มาทำแคปซูล
ฮะ อืม
ต้องใช้กับยาเนี่ยต้องใช้มันแป้งมันก็มาเป็นหลัก
เพราะมันมีคุณสมบัติพิเศษที่
ครับมัน
พอเป็นมันเส้นเห็นไปทำ
เอามันเส้นนี่มันอีกตัวหนึ่งครับ
อาหารสัตว์ นั่นคืออีกตัวหนึ่ง
นั่นอีกตัวมันเส้นเนี่ยเดี๋ยวนี้มันแยกมา3ตัวมันเส้นสะอาด
ฮะ มันเป็นพันธุ์เดียวกันป่ะฮะ
พันเดียวกันครับ
ปลูกที่เดียวกัน
แล้วแต่จะไปทำอะไร
อ๋อ
ถ้าเข้าโรงแป้งก็ไปส่วนหนึ่ง
ครับ
ถ้าราคาดี มันเส้นเกิดราคาดีก็ไปเข้าลานเพื่อไปตากไปฝาน
อืม อืม
แล้วตากเสร็จแล้วก็ไปส่งไปเป็นมันเม็ดเรียกชิปนะฮะ
อืม
chip pellet เนี่ย
อืม ครับ
chip pellet นี่ก็ส่งยุโรป
อืมฮึ
เหตุที่ต้องไปอัดเม็ดเพราะว่าบางทีมัน เกิดการฝุ่นเนี่ย
อือฮึ
ถ้าไปทางยุโรปเนี่ยยุโรปจะต้องให้อัดเม็ด
ครับ เขาไม่ยอม
เขาไม่ยอมฝุ่นนะถ้าไปทางจีนแล้วก็ไม่เป็นไร
ครับฮะ
ส่วนใหญ่ไปทางมันเส้นเนี่ยส่วนใหญ่
อืม เพราะฉะนั้นใน30กว่า30 ล้านตันเวลาพีคๆเนี่ยมันเป็นแป้งสักเท่าไหร่มันเป็นมันเส้นสักเท่าไหร่ฮะ
แป้งเรานี่มันมี79โรงงานแป้งมันนะฮะผลิตได้วันหนึ่งถึง
ครับ ครับ
23,000 ตัน แล้วก็ระยะการผลิตเนี่ยแตกต่างกันนิดหน่อยบางโรงเนี่ยจะผลิต6เดือน8เดือน
ครับ
10เดือน
ครับ
แล้วก็จะมีน้อยโรงมากที่จะผลิตทั้งปี
อือฮึ
เพราะว่ามันสำปะหลังเนี่ย เป็นพืชซึ่งจะเก็บไว้กี่เดือนก็ได้ ไล่ไปจาก9เดือนเนี่ยจะเก็บไว้ปีครึ่งก็ได้จะไปขุดแต่ว่า
ไม่ ฮะ อืม ไม่เสีย
ไม่เสียครับอยู่ในดินก็หัวมันก็จะโตขึ้น นะฮะแต่ว่าอาจจะมีเสี้ยนอะไรมันโตขึ้นหน่อย
ครับครับ
หรือว่าเปอร์เซ็นต์จะลดลงหน่อยไปเจอฝนเจออะไรเนี่ยแต่ไม่เสีย
พอเพาะปั๊บมันแค่8-9 เดือน
9 เดือนไง
9 เดือนถึงจะเริ่มเก็บได้
9 เดือนเนี่ย เริ่มผลิตเลย8 เดือนก็ผลิตได้แต่มันเขาถือว่ามันอ่อน
อืม อืม
มันจะไม่มีเปอร์เซ็นต์แล้วต้นมันไม่แข็งแรง
อืม อืม
แต่ต้นเนี่ยมันต้องเหมาะด้วยในการที่ขุดเนี่ยต้องปดต้นเนี่ยไปทำพันธุ์ได้
อืม
เมื่อปีที่แล้วต้น4
อืม
บาท 5 บาท
อืม
ต้นแพงมากจากที่เคยบาทเดียว
อืม อืม
จากปีก่อนๆเนี่ยหัวมันโล 60-70 ตังค์แต่เมื่อปี
อืม
ที่ผ่านมานี้นะคือปีนี้
อืม
มันขึ้นมาถึง3 บาท 4 บาท
อืม
มันหลายเท่าอ่ะ
อืม
ถ้าเปรียบเหมือนสมัยก่อนเราซื้อทอง400เดี๋ยวนี้มันก็ 20,000 อะไรอย่างเงี้ย
ทุกอย่างมันขึ้นหมด
<laughs> มันของมันขึ้นครับ
ในโลกนี้ทุกอย่างมันแต่มันเป็นพืชเศรษฐกิจจริงๆมันใช้ได้ทั้งต้น ทั้งหัวทั้งต้นมันขายได้หมด
ขายได้หมดครับใบก็ขายได้
ท่านบอกผมว่าที่บราซิลเขาใช้ทำ
ทำเอทานอลครับ
น้ำมันแต่เอทานอล
ทำเอทานอลแล้วก็เขาใช้อ้อยนะฮะกับมัน
เออ ฮะ อืม
แล้วก่อนเนี่ยเขาปลูกมากกว่าเรา
อืม
25 ล้านตันเราปลูก 22ก็ปลูก
อืม อืม
25ตอนนี้เราปลูก30เขาลดลงมาเหลือ25
อืม
24อย่างเก่า
อืม
แต
อืม่
เขาส่วนใหญ่ไปทำเอทานอล
อืม
เสียส่วนหนึ่งทำแป้งส่วนหนึ่ง
อืม อืม
บางปีเนี่ยแป้งเขาไม่พอใช้อย่างต้องนำเข้าจากประเทศไทย
อืม อืม
เพราะว่าส่วนที่มันสำปะหลังเนี่ยก็อย่างที่ผมเรียนแล้วว่าไปทำเอทานอลเนี่ย
ฮะ ครับ อืม
ก็ทำให้ แป้งมันไม่พอใช้
คือเขาเลือกที่จะเอาไปทำพลังงาน
ครับ
ของเรานี่มันเริ่มคุยกันไหมครับเรื่องนี้
เรื่องนี้ว่าโอ้คุยกันหลายตลบครับ
มี ครับ
แล้วคนขออนุญาตที่จะทำโรงงานเอทานอลเนี่ย 40-50 โรง
ครับ
แต่เปิดจริงๆรู้สึก10 กว่าโรง
อืม
และใน10 กว่าโรงนี้ก็ล่อแร่นะฮะเพราะกำลังการใช้เนี่ยใน3
อืม
ล้านลิตรเนี่ยมันใช้แค่ล้านกว่าลิตรนั่นเอง
อืม
มันก็ยังมีกำลังผิดแล้วอย่างแป้งเนี่ยถ้าเกิน9 บาทจะไปทำเอทานอลไม่ได้แล้ว
อืม
เกิน9 บาทเนี่ย2 กิโลแป้ง18 บาท
อืม
ไปเจอค่าแรงอีก6 บาท
ครับ
ก็เป็น 24 ก็อยู่ในเกณฑ์สูสีที่
ครับ
จะขายนะฮะเพราะตลาดขายกัน 23 อย่างปตท.หรือจะเป็นบางจากเนี่ย
อืม อืมอืม ใช่ใช่
จะซื้อขายเอทานอลเนี่ยประมาณ23
อืม อืม
บาท
อืม
ครับ
มันยังไม่ถึงจุดนั้น
ครับ
ในส่วนของประเทศไทย
หัวมันมันแพงไงฮะเหตุที่แพงเนี่ยมันมาจากสาเหตุหนึ่งประการก็คือหัวมันเนี่ยมันปลูกลดลง
อืม ครับ เอาพื้นที่ปลูกลดลงมา
ไม่ลดพื้นที่ไม่ลดแต่มันแรง
พื้นที่ไม่ลด อ๋อ
รอบแรกมันตายไปแล้ว
ครับ
รอบสองมันตายอีก
ครับ
ต้นที่ไปปลูกแล้วตอนนี้รอบสามก็หาต้นอะไรฝากหาไม่ได้
อืม
ก็เลยต้อง ตามมีตามเกิดละ ตอนนี้คณะสำรวจก็ยังสำรวจอยู่ก็คาดการว่าจะ18
ฮะ
ล้านตันถึง20 ล้านตัน แต่ไม่แน่ใจนะฮะพอเจอ เพลี้ยเจอแล้ง
เจอ
แล้วมาเจอน้ำท่วม
น้ำท่วม
ครับน้ำท่วมนี่มันก็ไม่เสียหายมากมายแต่มันต้องขุดมันอ่อนมาขายเลย
ฮะ อืมมันทิ้งไว้ไม่ได้
ทิ้งไว้ก็เน่า
ฮะ
พอน้ำลงปั๊บยุบปั๊บก็ขุดปุ๊บเลยครับ
อืมเพราะฉะนั้นของเราเนี่ยโดยหลักก็คือเอามาทำเป็นอาหาร
ครับ
ส่วนจะเป็นมันเส้นไปเป็นอาหารสัตว์เป็นแป้ง
อา หารสัตว์ ถ้าแป้งของเราอาหาร
แป้งของเราเป็นอาหาร ฮะ
80%
เราก็ไม่มีทางคุ้มที่จะไปทำเอทานอล
โอ้ถ้าตอนนี้ทำไม่ได้ครับตอนนี้แป้งมันกิโล16
ฮะ
บาทกว่า ไปทำเอทานอลก็คง ตกแล้วไปเกือบ40 บาทก็คงเป็นไปไม่ได้นะ
เป็นไปไม่ได้ไอ้นี่มันคุ้มกว่า
ครับ นะ
วันหนึ่งข้างหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากัน
คืออย่างนี้ครับ
อืม
ไอ้มันสำปะหลังเนี่ยมันอยู่ได้ด้วยสามตัวนะ
ครับ
สามตัวนี้มันก็มีหนึ่งเนี่ย ชาวไร่
อืม
จะต้องอยู่ได้
ครับ
แล้วผู้ผลิตอยู่ได้ผู้ใช้อยู่ได้
ครับ ครับ
ถ้าสามอย่างนี้อยู่ได้แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร
อืม
ถ้าเกิด ชาวไร่ได้ราคาดี3 บาท
ครับ
ผู้ผลิตก็ต้องไปขายราคาแพงผู้ใช้บางทีสู้ไม่ไหว
สู้ไม่ไหว
มันก็เกิดการช็อตในตลาดขายต่ำลงไปไม่ดี
อืมอืม อืม
ปีที่แล้วเนี่ยอินโดนีเซียเนี่ยมันเกิดแล้ง6 เดือน
ครับ
แล้วเวียดนามมันเกิดไต้ฝุ่นเข้าหลายลูก
อืม
เมื่อหลายลูกมันก็ทำหัวมันในเวียดนามกับในอินโดนีเซียเนี่ยมันลดน้อยลงไป 40% ก็ต้องนำข้าวจากบ้านเราไป
อืม
เวียดนามคงไม่นำเข้าหรอกแต่อินโดนำเข้าไปอย่างเยอะเลยเวียดนามก็ไปเหมือนกันแต่ไม่มาก
ครับ ครับ
แต่เขาก็ไปส่งที่จีนเนี่ยเขาก็ไม่มีของส่งไทยเราก็ไปส่งแทนก็ทำให้ราคา
อืม
ทั้งหัวมันก็ดีทั้งแป้งก็ดี
คือ
ก็ขึ้นมา
เราได้หมด
ถึง3 บาทถึง4 บาท
อืม
ซึ่งเกิดจากท้องแม่ก็เพิ่งเห็นนะหัวมัน4 บาทครับ
<laughs> ท่านอยู่ในวงการมา
ผมอยู่วงการมา50 ปีแล้วครับเป็นนายกมา25
50 ปี
ปีแล้ว
เพราะฉะนั้นเห็นมาหมดแล้ว
ก็ทั้งเห็นทั้งกินทั้งใช้อะหมดทุกอย่างแล้วครับ
ครับเพราะฉะนั้นมันก็มันใครเป็นคนกำหนดราคาครับท่านมันเหมือนข้าวไหมมันมีรายใหญ่ๆของโลก
มันคืออย่างนี้ครับ
ครับ
สมาคมเรามีสมาชิกอยู่ ประมาณ100 กว่านะทั้งสมาชิกสมทบสมาชิกสามัญ
ครับ
ก็มารวมกันมาดำการ
ของท่านคือโรงงานแป้ง
ครับโรงงานแป้งเราก็มารวมกัน
อ่า ครับ อืม
เรารวมกันแล้วเราก็มีเจ้าหน้าที่ของสมาคมก็เช็คไปแต่ละภาค
อืม ครับ
ว่าหัวมันเนี่ย ขายกันเท่าไหร่ซื้อกันเท่าไหร่
อืมอืม
แล้วก็มาทอนเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่แล้วออกมาเป็นราคาแป้งเท่าไหร่
อืม อืม
ก็มาว่ากันเป็นอาทิตย์อาทิตย์
อืม เอาว่าไปอาทิตย์เลย
เว็บไซต์ของเราจะเปลี่ยนแปลงราคาทุกอาทิตย์
อืม
ดูได้เปิดดูได้จะมีรูปผมอยู่ในนั้นด้วย
<laughs> เห็นแล้วฮะแล้วในโลกล่ะฮะโลกใครกำหนดราคาหรือเราเพราะเราเป็นรายใหญ่เราก็คือตัวกำหนดราคาของโลก
เรากำหนดแล้วก็มีคนมาดูอยู่หลายหมื่นนะปีหนึ่งหลายหมื่นที่เปิดเว็บไซต์ของเราดู
อืม
นะครับสมาคมเราตอนนี้ตั้งราคาแป้งก็รู้สึกจะคนเชื่อถือเป็นลำดับหนึ่ง
มีหน้าเว็บไซต์ท่านเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
ครับ
คือ
ต้องการให้ดูหมด
exporter importer มานี่ก็คือใช้ราคาตัวเนี้ย
ใช้ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีจีนอะไรเนี่ย
เป็นราคาที่โค้ด อืม อืม